สาวหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่เดินทางมาส่งเทศกะ มาร่วมงานกันได้มามวนมาตื่นมาร่วมกันอยู่วัด มาสนุกสนานอยู่วัดมาร่วมกัน ทำบุญอยู่วัด ได้บุญหลายกว่า ชีวิตเฮาเกิดมาครั้งหนึ่งเฮาอย่ามัวประมาทอย่ามัวเพลิดเพลินอยู่นะเฮาได้หวนคิดหวนระลึกหวนนึกถึงว่า ชีวิตคนเฮาควรจะผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นเออมันบ่เป็นเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากนะ ดังนั้นหากเฮามัวเพลิดเพลินมัว อ่า เพลิดเพลินมัวหลงอยู่นะเฮาอาจจะประมาทพลาดพลั้ง ไปได้นะดังนั้นการที่เฮาได้
เอตาวตาจามิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเต โอตัสสัพพสังกัปปปัจจยาทานังสันตุสัทธายติลังราคันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหนตุขันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธ สา สาธุอนุโมทา มิ เอารอบต่อกัน สีวิไล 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 ไอโย
ครับพี่น้องครับนั่นก็คือภาพบรรยากาศนะครับประมวลมาเมื่อแรก นะครับของงานพิธีพุทธาภิเษกองค์พระใหญ่พระพุทโธโคตมศรีสุราชมุนีครับณวัดยางศรีสุราชอำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคาม โดยการนำของ พระครูศรีสุราชคณะรักเจ้าอาวาสและก็เจ้าคณะอำเภอพร้อม นะครับ ภาพบรรยากาศยังเหลืออีกมือหนึ่งเต็มๆครับพี่น้อง นะครับหลายๆบรรยากาศนะครับหลายๆการเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน รวมล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นนะครับ มาหนูโจจะพร้อมทีมงานได้ไปทายถ้ำก็รู้สึกว่าได้บุญได้กุศล Lamkong Channel เฮาจึงอยากเอามา ฝากพี่น้องพร้อมในเรื่องราวของบุญของกุศลให้พี่น้องได้รับส้มรับเบิ่งกัน ได้ย่อมือใส่หัวอนุโมทนาสาธุไปนำกันถือว่าได้บุญนำกันครับ เวลามื้อนี้เบิดซะแล้วครับแต่ว่าพี่น้องครับ ติดตามอีกตอนหนึ่งนะอีกมือหนึ่งนะครับ ในตอนต่อไปครับ ยังเหลือภาพบรรยากาศอีกหลายนะครับ ก่อนที่จากล่ามื้อนี้ฝากไว้น้ำแน่ครับกับกล่องฝ่ามหาพรหมครับเบิ่งแย่งพี่น้องให้เศร้าเจ็บเศร้าปวดในร่างกายมีแห่งกายสบายคิงกันครับเศร้าเมื่อยเศร้าหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันหาเงินหาคำได้ร่ำรำรวยครับ กล่องฝ่ามหาพรหม สนจิตสนใจหมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอที่พี่น้องเห็นครับ เกรงกลางเข่ามาสั่งจองกันมาปรึกษาปัญหาสุขภาพกันนะครับ จากลาพี่น้องไปสะก่อนครับ สุดท้ายนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันไว้มีเงินใส่หลายๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำรวยบุญกุศลกันสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินค้ำกำแก้วกันสุผู้สุคน เจ็บปวดหมองใดในร่างกายให้พี่น้องได้เศร้าจุดปุดหายจากปัดครับ สวัสดีครับสบายดี